ตัทธิตที่ห้าในทั้งหมดเจ็ดตัทธิต ตัทธิตที่ห้านี้ชื่อว่าอัสสัตถิตัทธิต อัสสัตถินี้คือคำที่จะถูกลบโดยนำปัจจัยสิบสองตัวมาแทน อัสสัตถิตัทธิตใช้ปัจจัยสิบสองตัวคือ วีโส อิละวะอาละสีอิกะอีระวันตุมันตุนะแทนอัสสะอัตถิ เอตอนขึ้นหัวข้อเป็นอัสสัตถิพอลงข้างล่างกลายเป็นอัสสะอัตถิเอ๊ะอาจารย์นี่เอายังไงกันแน่ อัสสะอัตถิเวลาเข้าสนธิเลยจะเป็นอัสสัตถิ เพราะอัสสะก็ลงท้ายด้วยสระอะอัตถิก็ขึ้นต้นด้วยสระอะเจออะลบหนึ่งอะ เลยเป็นอัสสัตถิไงเป็นสนธินั่นแสดงว่าอัสสัตถินั้นเป็นสนธิอัสสะอัตถิไม่เป็นสนธิมีใช้ทั้งสองอย่าง อัสสัตถิอัตถิแปลว่ามีอยู่อัสสะแปลว่าของเขา ของเขามีอยู่ หรือแปลโดยโวหารว่าผู้มี เงินของเขามีอยู่เราก็เรียกว่าผู้มีเงิน หนังสือของเขามีอยู่เราก็เรียกว่าผู้มีหนังสือ ดังนั้นเราจะใช้คำไหนก็ได้ของเขามีอยู่ก็ได้หรือแปลว่าผู้มีก็ใช้ได้ แล้วแต่เราชอบคำไหนใช้คำนั้น ถ้าเราจะบอกว่าเนี่ย คนเนี้ยนะเงินของเขามีเยอะ หรือเราจะพูดว่าคนเนี้ยมีเงินเยอะ ก็คือความหมายเดียวกันนั่นแหละ ปัจจัยสิบสองตัว มีคาถานะตัวปัจจัยสิบสองตัวเนี่ย อาตมามักจะท่องเป็นคาถาเอาไว้คาถาครึ่งคาถานะเคยเขียนให้ครั้งหนึ่งมาแล้ว วีโสสีอิกะอีงโรโนวันตุมันตุอัสสัตถิยัง นะปัจจัยในอัสสัตถิตทิศที่นักไวยากรณ์ทั้งหลายท่านท่องเอาไว้มีอยู่เก้าตัว มีอยู่เก้าตัวแต่ในอัสสัตถิตทิศไวยากรณ์เบื้องต้นนี้ มีสิบสองตัว ต่างกันขีดเส้นใต้เอาไว้หรือจะวงเล็บไว้ก็ได้ต่างกันสามตัวคือตัวที่สามที่สี่และที่ห้าอิละวะและอาละ อิละวะอาละสามตัวนี้ที่ต่างจากคาถาเนี่ย ไม่มีในคาถานี้ นั่นแสดงว่าปัจจัยสามตัวนี้มีใช้น้อยในอัสสัตถิตทิศมีใช้น้อย คำว่ามีใช้น้อยก็คือมีอุทาหรณ์ที่แสดงด้วยปัจจัยสามตัวนี้น้อยกว่าปัจจัยตัวอื่น ดังนั้นในไวยากรณ์ทั้งหลายท่านเลยแสดงปัจจัยเก้าตัวเป็นหลัก ด้วยครึ่งคาถาว่าวีโสสีอิกะอีงโรโนวันตุมันตุอัสสัตถิยัง อัสสัตถิยังแปลว่าในอัสสัตถิตทิศ สมิงเป็นยังจำได้ไหม อิทธิยังความหมายเดียวกันเลย อัสสัตถิยังในอัสสัตถิตทิศ มีปัจจัยคือ วีปัจจัย โสปัจจัย สีปัจจัย อิกะปัจจัย อีปัจจัย โรและโนนี่คือระนะโรก็คือระปัจจัยโนนะปัจจัยวันตุคือวันตุปัจจัยและมันตุ มันตุปัจจัย ปัจจัยเก้าตัวนี้ใช้ในอัสสัตถิตัทธิต แปลว่าของเขามีอยู่หรือแปลว่าผู้มี ในตัทธิตนี้คำที่ถูกลบไปมีสองคำคือคำหนึ่งอัสสะคำที่สองอัตถิ แต่ถ้าเข้าสนธิแล้วเราจะเรียกว่าคำเดียวก็ได้ลบอัสสัตถิไป เอาปัจจัยสิบสองตัวมาแทนอัสสัตถิลบอัสสัตถิทิ้ง ดูตัวอย่าง เมธา อัสสัตถิใส่เข้ามาแสดงความหมายแล้วก็ลบทิ้งเหลือแต่เมธากับปัจจัยที่จะลงมาประกอบในที่นี้ลงวีปัจจัย เมธากับวีปัจจัยเป็นเมธาวี ก่อนจะเป็นเมธาวีแสดงความหมายก่อนด้วยอัสสะอัตถิ เมธาแปลว่าปัญญา อัสสะของเขา อัตถิมีอยู่ ปัญญาของเขามีอยู่แปลโวหารว่าผู้มีปัญญา ชื่อว่าเมธาวี เป็นปุงลิงสระอีนี้ ถ้าเป็นอิทธิลิงก็เป็นเมธาวินี ถ้าผู้หญิงนะ เอ๊ะมีคนชื่อเมธาวินีไหม มีไหม ไม่มีใช่ไหมสุเมอะไร อ่าสุเมธินีอันเดียวกัน สุเมธินีนั่นคือยังไม่เป็นตัทธิตเป็นนามไปเลยแต่ถ้าสุเมธาวินีหรือเมธาวินีจะเป็นตัทธิต ก็จะเรียกได้ว่าคุณอัสถิตทิต คุณเมธาวินี สุอ่าสุก็ได้ไม่สุก็ได้นะถ้าสุเมธาก็จะเป็นอุทาหรณ์ถัดไปเมธาวีแปลว่าผู้มีปัญญาเอาเมธาบวกวีปัจจัยเท่านั้นเอง อัสสะและอัตถิถูกลบไปจึงเรียกว่าอัสถิตทิต ต่อไปอุทาหรณ์ที่สองสุเมธา แปลว่า ปัญญาดี อัสสะของเขาอัตถิมีอยู่ปัญญาดีของเขามีอยู่ อิติเพราะฉะนั้นสุเมธโสชื่อว่า สุเมธโสผู้มีปัญญาดี ผู้มีปัญญากับผู้มีปัญญาดีต่างกันยังไง ถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่าสีแดงกับสีแดงเข้มแดงแก่อะไรนะ คนหนึ่งก็แดงธรรมดาเนี่ยคนหนึ่งแดงเข้ม สุเมธโส คำว่าสุเมธโสนี้ลงโสปัจจัย สุเมธาของเดิมถูกทำรัสอาเป็นอะเลยเป็นสุเมธะ บวกโส สุเมธาเป็นสุเมธะเห็นไหมนั่นคือรัสะนะ รัสอาเป็นอะสุเมธาโสเป็นสุเมธะโส ผู้มีปัญญาดี ต่อไปชะตาอัสสะอถีติชะติโล ก็โสปัจจัยนะครับมันไม่ใช่สะปัจจัย นี่คือโสปัจจัยไม่ใช่สะแล้วเอาสีเป็นโอนะไม่ใช่นี่คือโสเลยครับ สุเมธโสนี่โสปัจจัยนะปัจจัยคือโสไม่ใช่สะปัจจัย สำเร็จแล้วเป็นโสเลยดังนั้นสุเมธโสเนี่ยเราบอกว่าเป็นโอการันได้ เหมือนกับโคเป็นโอการัน ต่อไป โสปัจจัยเลยเป็นโสปัจจัย ไม่ต้องเอาสีเป็นโอถ้าลงสีวิภัตติก็ลบสีไปเลย ชะตาอสะอถีติชะติโล ชะตาแปลทับศัพท์ว่าชฎา ชฎาก็คือที่ครอบศีรษะของนักพรต ทุกวันนี้ก็เป็นลิเกเหรอโขนเหรอ ในในที่นี้ชะตาเนี่ยแปลว่าที่สวมศีรษะของฤาษี อาจจะเป็นผ้าโพกศีรษะหรือเป็นหนังสัตว์ อะไรก็ได้ หรือโดยทั่วๆไปชะตาศัพท์เนี่ยแปลว่าหนึ่ง หมวก สอง ตัณหา ตัณหาชะตาเนี่ย สามแปลว่ามวยผม ผมผมมวยเกล้าผมอ่ะผมเกล้าเป็นมวย ชะตาเหมือนกัน ชะตาแปลว่าตัณหาอย่างเช่นในคัมภีร์วิสุทธิมรรคคาถาปนามคาถาเลย สีเลปฏิฐายะนะโรสปัญโยจิตตังปัญญัญจะภาวะยังอาตาปีนิปโกภิกขุโสอิมังวิชะตะเยชะตัง ลงทุติยายพัดเหมือนกัญญาก็เป็นกันยังนะชะตัง บอกว่าใครเล่าจะถางตัณหาอันรกชัดนี้ได้ นะชะตาตัวเดียวกันนี่แหละแปลว่าตัณหาก็ได้แปลว่ามวยผมได้แปลว่าหมวกแปลว่าชฎาไทยก็เรียกทับศัพท์ไปแล้วแปลว่าชฎาถ้าถามว่าชฎานี้คือหมวกไหม ไม่ใช่ ชฎาก็คือ ที่สวมหัวเวลา เวลาอะไรนะหัวโขนนะ <laughs> สวมหัวสวมหน้ากากเข้าหากัน สวมหัวโขนเวลาแสดง แต่ถ้าชฎาในในภาษาสมัยพุทธกาลนั้นคำว่าชฎานี้หมายถึงมวยผมและหมวกฤาษี ทำไมจึงต้องมีหมวกฤาษีอ่ะ หมวกอย่างนี้แสดงให้รู้โดยนิมิตว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคำว่าชฎาชาวโลกเขารู้กันโดยทั่วๆไปว่าแปลว่าตัณหาที่รกรุงรัง ถ้า ลักษณะที่แสดงความรกรุงรังอยู่ใกล้ตัวที่สุดคือผมที่ยุ่งเหยิง ฤาษีเวลาออกบวชแล้วเนี่ยไม่มีเวลาจะอาบน้ำปะแป้งแต่งตัวหวีผม ก็ปล่อยให้ผมมันยุ่งเหยิงอย่างนั้นวิธีรักษาผมไม่ให้ยุ่งเหยิงได้ง่ายที่สุดวิธีเดียวคือ เกล้าเป็นมวยเอาไว้ เมื่อเกล้าเป็นมวยแล้วจะเอาอะไรมาผูกมามัดมันก็ไม่อยู่ ดังนั้นก็เลยใช้เปลือกไม้เย็บเป็นกระทงครอบหัวเอาไว้บ้าง เอาหนังสัตว์เท่าที่จะหามาได้ถ้าไม่ฆ่าสัตว์ก็เอาหนังสัตว์ที่มันล้มตายเองอยู่ในป่า เพราะหนังสัตว์มีความคงทนกันแดดได้กันฝนได้กันหนาวได้ มามาทำเป็นรูปทรงตามที่ต้องการแล้วก็สวมรัดผมไม่ให้มันยุ่งเหยิงหลุดลุ่ยลงมา เพราะฤาษีอยู่ป่าไม่มีมีดโกน นั่นแหละดังนั้นคำว่าชฎาในคำว่าชติโลนี้ จึงหมายถึงมวยผมแล้วก็หมวกของฤาษี ที่รัดผมเอาไว้ไม่ให้มันปล่อยมาลุ่งลิ่งยุ่งเหยิงนั่นเอง ชฎานะภาษาบาลีว่าชะตาเพราะดอชฎาไม่มีมีแต่ตอประตัก ชะตาชะดาอัสสะของเขาอัฐิมีอยู่อิติเพราะฉะนั้นชติโลชื่อว่าผู้มีชฎา หมายถึงชฎิล ชฎิลแปลว่าฤาษี นั้นใครก็ตามบวชเป็นฤาษีจะต้องสวมชฎา เพราะว่าเป็นวิธีเดียวที่ง่ายที่สุดต่อการดูแลทรงผม ชฎิลก็คือชฎา ไอ้ชฎิลก็คือผู้มีชฎาได้แก่ฤาษี เราเคยฟังมาแล้วเรื่องเหยียบชฎากันนั่นนะชฎิลสองท่านมาจากเทือกเขาหิมาลัยมาคนละทิศคนละทางไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ชฎิลท่านที่ออกมาก่อนคือปกติเนี่ยชฎิลก็คือ หลีกเว้นจากสังคม ไปอยู่ในป่าในเขาไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตขุดเผือกขุดมันก็ไม่เป็น ดังนั้นชฎิลเนี่ยอาชีพ การหาเลี้ยงชีพที่เหมาะที่สุดก็คือ ไปเก็บกระดูกตามซากสัตว์ที่มันกัดกินกันเองที่ยังสดอยู่มาต้มน้ำซุปดื่ม นะสูปะในภาษาบาลีสูปะพยัญชนะสัมปันนังอะไรนะสูปะแปลว่าน้ำซุป เอากระดูกที่ยังสดเช่นนกหัสดีลิงตัวใหญ่เท่าช้างมันคาบเหยื่อคาบสัตว์อะไรมากินแล้วมันก็ แทะแทะกินเนื้อแล้วก็ปล่อยกระดูกร่วงลงมาอยู่ใต้ต้นไม้ หรือไม่ก็สิงโตเจ้าป่าออกล่าสัตว์แทะกินเนื้อกินหนังหมดแล้วเหลือแต่โครงกระดูกทิ้งๆเอาไว้ ชฎิลก็ใช้ กระดูกสัตว์ที่เรี่ยราดอยู่ตามที่ต่างๆนี้เองอยู่เลี้ยงชีพ พอมีชีวิตรอด น้ำปลาก็ไม่มี เกลือก็ไม่มี รสเปรี้ยวรสหวานเผ็ดมันเค็มอะไรไม่มีไม่เคยได้ลิ้มรสอยู่เจ็ดปีเก้าปีสิบปีอะไรก็แล้วแต่ พออยู่นานเข้านานเข้าก็เอร่างกายขาดสารอาหารขาดแร่ธาตุ ผายผอมลงไปเรื่อยๆไม่มีกำลังจะ ปฏิบัติสมณธรรมก็เอาละเราจะเข้าไปยังนิคม เพื่อจะลิ้มรสเปรี้ยวหวานมันเค็มสักหน่อยหนึ่ง พอได้กำลังค่อยกลับมาบำเพ็ญสมณธรรมต่อ บางคนก็ในระหว่างบำเพ็ญสมณธรรมนั้นได้อิทธิฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศได้ มาเห็นอารมณ์ที่น่ายินดีพอใจฌานเสื่อมก็หล่นลงมาเดินกลับ <laughs> แต่ฤาษีที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยไม่ยังไม่ได้ฌานอะไรทั้งนั้น ฤาษีท่านที่ออกมาก่อน บาลีท่านบอกว่าเป็นบัณฑิตเป็นผู้มีฝึกจิตมาดีพอสมควรอดทนอดกลั้นเก่ง เดินเข้ามายังย่านชุมชนกำลังจะเข้าหมู่บ้าน ผ่านโรงนาแห่งหนึ่งมา แต่เป็นโรงของ นายช่างเขาปั้นหม้อดิน โรงปั้นหม้อ หลังคามุงหญ้าธรรมดาเนี่ยพอหลบแดดหลบฝนเวลาเขาทำงานเท่านั้นนะเป็นโรงงานโรงปั้นหม้อ แล้วบทท่านนั้นก็แวะเข้ามาหาช่างหม้อบอกว่าท่านนายช่าง วันนี้อาตมาภาพมาไกลขอพัก ในโรงหม้อของท่านสักคืนหนึ่งจะได้ไหม ก็เห็นว่า ตัวเดินทางมามอมแมมมาก็ ทั้งเมตตาทั้งจะเกื้อกูลทั้งจะเลื่อมใสศรัทธาหลายอย่างช่างหม้อบอกว่าได้ นะแล้วก็เก็บโรงหม้อกำลังจะเดินทางกลับบ้านอีกสักครู่หนึ่งดาบสท่านที่สองตามมา ก็มาถามเหมือนกันเลยว่าท่านช่างขอพักในนี้สักคืนได้ไหม ช่างก็บอกว่าเอ๊ะเมื่อกี้มีท่านหนึ่งแล้วนะเข้ามาขอกับผมกับผมก็บอกว่าให้ท่านพักแล้วเอางี้แล้วกัน ท่านไปหาท่านรูปนั้นดูสิถ้าท่านรูปนั้นให้พักด้วยก็พักด้วยกันนี่แหละ แล้วก็ปิดลงหม้อ แล้วก็กลับ ฤาษีที่มาท่านที่สองก็เข้าไปหาเรียกว่าท่านอาจารย์ถาม อายุพรรษาอะไรก็เรียบร้อยว่าท่านบวชมานานเท่าไหร่ก็รู้ว่าใครแก่มากกว่าใคร คนที่มาที่หลังอายุน้อยกว่าก็เลยว่าท่านอาจารย์ขอรับ คืนนี้ข้าพเจ้าจะขอพักกับท่านสักคืนหนึ่ง จะได้ไหม ดาบสที่มาก่อนก็มีจิตเกื้อกูลสงเคราะห์อยู่แล้วก็อ๋อได้ได้ได้เราพักด้วยกันนี่แหละดีแล้ว พรุ่งนี้จะได้ออกไปภิกษาหารทางเดียวกัน ไปภิกษาจารย์ทางเดียวกัน พบค่ำอาบน้ำอาบท่าเช็ดเนื้อเนื้อถือตัวเรียบร้อยแล้วก็ เข้าสู่ที่หลับก่อนตะวันจะตกดินมืดค่ำฤาษีที่มารูปที่สองเนี่ยเป็นคนขี้กังวล จิตไม่นิ่งวิตกกังวลเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็วิตกว่า อืม เราจะจำที่นอนของเราเอาไว้เพราะค่ำแล้วไม่รู้ประตูอยู่ทางไหนหน้าต่างอยู่ทางไหนเวลาจะเข้าห้องน้ำห้องท่ากลางคืนเราจะได้เดินไปถูกเอ๊ะฤาษีท่านนั้นอ้อท่านนอนมุมนี้เวลาเดินเราจะได้เว้นเว้นท่านหน่อย อะไรพวกนี้นะกำหนดรูปที่นอนก่อนก็เหมือนกันนะ อาจารย์ที่เป็นบัณฑิตหน่อยก็นอนก่อนเหมือนกันเออเรานอนตรงนี้เดี๋ยวกลางค่ำกลางคืนอุ้มนั้นเดินมาเหยียบเราเข้าเราเดินแอบแอบหน่อยก็แล้วกัน ต่างคนก็ต่างอย่างนี้แหละคิดแล้วก็กำหนดที่ของใครของมันกำหนดทางออกเรียบร้อย แล้วก็หลับไป กลางคืน รูปที่มาที่หลังเนี่ยขี้วิตกกังวลใช่ไหม เอ๊ เกิดองค์ที่มาก่อนจะเข้าห้องน้ำเดินมาเหยียบเราเข้าจะทำไงวะเนี่ย ย้ายที่นอนดีกว่า ทั้งๆที่เขากำหนดรู้แล้วนะว่านอนตรงนั้นนะย้ายที่นอนกลางดึก อาจารย์ที่เข้ามาก่อนก็ปวดเข้าห้องน้ำกลางคืนก็รู้ก่อนนอนดาบสท่านที่สองนอนตรงนู้นเอาละเราจะเดินอ้อมไปทางนี้ เหยียบพอดีเลย เหยียบชฎาเนี่ยเหยียบโดนชฎาเนี่ย นะเหยียบโดนมวยผม ลองจากเลยเอ้ามาเหยียบข้าพเจ้าทำไม อะไรต่ออะไร โกรธอยู่นะใจหงุดหงิดขัดเคืองอยู่แต่ว่าก็เกรงใจยังไม่ได้กล้าว่าอะไร ท่านลูกที่หนึ่งไปเข้าห้องน้ำปลดทุกข์เรียบร้อยกลับเข้ามานอน ก็อ๋อเมื่อกี้ท่านนอนตรงนี้ เดี๋ยวท่านเราปวดเข้าห้องน้ำอีกทีเราจะอ้อมไปทางโน้น ท่านที่สองก็เมื่อกี้ มันเหยียบชฎาเราคราวนี้อาจจะมาเหยียบอีกก็ได้เราย้ายที่นอนใหม่ดีกว่า <laughs> ย้ายไปที่เขาหมายตาไว้พอดีเลย กิ้งกิ้งกิ้งไปก็นอนตรงโน้น ทีนี้รูปที่หนึ่งก็ออกไปทีนี้ไม่เหยียบชฎานะเหยียบคอพอดีเลย <laughs> เท่านั้นแหละโกรธจัดมากเลยโอ้ย คราวก่อนมาเหยียบชฎาข้าพเจ้าก็พอทนไหวแต่ตอนนี้มาเหยียบก้านคออย่างนี้ทนไม่ไหวแล้ว เท่านั้นแหละแช่งเลย ท่านเป็นคนชั่วร้ายขนาดนี้ เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นขอให้ศีรษะท่านแตกเจ็ดเสี่ยง โอ้เหี้ยมโหดมากนะ อาจารย์ที่เป็นลูกที่หนึ่งว่าอุ้ยท่านอย่าพูดถึงขนาดนั้นเลยข้าพเจ้าขอโทษไม่รู้จริงๆไม่รู้ว่าท่านย้ายที่นอน ข้าพเจ้ากำหนดทางเดินไว้แล้วท่านย้ายที่นอนไปข้าพเจ้าไม่รู้ ยังไงก็ช่างดวงอาทิตย์ขึ้นขอให้ศีรษะท่านแตกเจ็ดเสียง องค์ที่หนึ่งทนไม่ไหวต่อกันไปต่อมาสู้กันไปสู้กันมาด้วยวาทะ เผลอ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆใครเป็นคนไม่ดีให้ศีรษะคนนั้นแตกเอาไหมล่ะ เท่านี้แหละ พอพูดไปแล้ว กลับมานั่งรอดวงอาทิตย์ขึ้น นั่งไตร่ตรองคิดพิจารณาไปแล้วองค์ที่หนึ่งเป็นคนที่ได้ฌานเล็กน้อย พอจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยนะ ก็กำหนดรู้ได้ทันทีว่าถ้าดวงอาทิตย์ขึ้นเมื่อไหร่ศีรษะหรือสีท่านที่สองนี่แหละจะแตกไม่ใช่ของตัวเอง ก็อาศัยความเมตตาเอ๊ะทำยังไงนั่งสมาธิเข้าฌานห้ามดวงอาทิตย์ไม่ให้ขึ้น พอดวงอาทิตย์ขึ้นเมื่อไหร่ ศีรษะฤาษีท่านเนี่ยจะแตกท่านที่สองเนี่ยที่ถูกเหยียบเนี่ยจะแตกไม่ใช่คนเหยียบแตก คนถูกเหยียบเนี่ยจะแตก ก็เลยเอ๊ะจะทำอย่างไรดีก็เลยห้ามดวงอาทิตย์ไม่ให้ขึ้น ไก่โกงคอขันแล้วขันอีก หมาก็เห่าแล้วเห่าอีกผู้คนก็นอนพลิกแล้วพลิกอีกเอ๊ะวันนี้เกิดอะไรขึ้น กลางคืนว่าทำไมยาวผิดปกติ ถ้าเกิดเหตุอาเพศอย่างนี้มีอยู่อย่างเดียว คือพระราชาปกครองไม่เป็นธรรม ผู้คนตื่นขึ้นมาปลุกกันลุกเคาะเกราะเคาะกลอง จุดโคมไฟประคบไฟเดินประท้วงเข้าไปในวังประท้วงพระราชา พระราชาก็มาไตร่ตรองไข้ควรเอ๊ะตั้งแต่ปกครองราชมาไม่เคยกดขี่ข่มเหงไม่เคยเอาเปรียบใคร แล้วเกิดอะไรขึ้นน่าจะเป็นภิกษุทุศีลอย่างใดอย่างหนึ่งกันแน่หรือไม่ก็ภิกษุทะเลาะวิวาทกัน พระราชาคิดไปนะก็เลยประชุมปรึกษาหารือมหาอมาตย์ปุโรหิต ถามว่า เมืองเราเนี่ยมีสมณะอยู่ไหมบอกว่าไม่มีมีสมณะเป็นอาคันตุกะเดินเข้ามาภายในเมืองมีบ้างไหม ถามไปถามมาในช่างหม้อโอ้ยมีมีมีเมื่อวานนี้มีฤาษีสององค์มานอนอยู่ โรงปั้นหม้อข้าพเจ้า สองเหรอพระราชาบอกอาจจะทะเลาะกันนะสององค์เนี่ย เท่านั้นแหละไปเลยพระราชาให้จุดคบไฟเดินนำทางเพราะไม่สว่างสักทีนี่ ไปก็เห็นฤาษีสององค์นั่นนั่งจ้องหน้ากันอยู่ <laughs> ก็เข้าไปถามดูท่าทางอ้อท่านนี้ปฏิปทาน่าเลื่อมใสกว่าเข้าไปหาท่านอาจารย์ พวกท่าน ทะเลาะกันหรือเปล่า ฤาษีสององค์ก็เลยบอกว่าใช่ทะเลาะกันเรื่องอะไรว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี้ เล่าให้ฟังรายละเอียดหมด พระราชาปุโรหิตอมาตย์ ปรึกษากันแล้ว ตัดสินว่าใครถูกใครผิด ตกลงว่า ให้ท่านที่สองที่ถูกเหยียบเป็นฝ่ายผิด เพราะทางนี้ขอขมาแล้วขอขมาเล่าก็ไม่เคยให้อดโทษเลยไม่ยกโทษให้ แล้วก็เท่าไปถามฤาษีท่านที่หนึ่งว่าตกลงว่าศีรษะใครจะแตกกันแน่ ท่านที่หนึ่งก็บอกว่า อันที่สองท่านที่สองบอกว่าท่านที่หนึ่งอ้าว แล้วศีรษะใครจะแตกทีเนี้ย พระราชาตัดสินใจ ใครให้อภัยก่อน ใครอดโทษก่อน ท่านที่หนึ่งขอขมาท่านที่สองไม่ยอมอดโทษพระราชาก็ตัดสินเอาว่าศีรษะท่านที่สองนี่แหละจะเป็นฝ่ายแตก เขาไปถามท่านที่หนึ่งท่านที่หนึ่ง แนะนำอุบายเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน <coughs> ใช้อุบายเอา ท่านไม่ยอมขอขมาไม่เป็นไร พระราชาก็รับสั่งให้จับกดศีรษะฤาษีท่านที่สองให้ ลงแนบเท้าท่านที่หนึ่งขอขมา คืน ก็ไม่ยอม ทำไงก็ไม่ยอมกดก็กดไปแต่ไม่ยอมขอขมา พระราชาก็เลยทำตามคำแนะนำของฤาษีท่านที่หนึ่งคือให้ฤาษีท่านที่สองเนี่ยลงไปแช่อยู่ในสระน้ำ โกยดินเหนียวมาพอกศีรษะทำเกลี้ยงเกลี้ยงให้เหมือนศีรษะเทียมเอาไว้ พอท่านที่หนึ่งปล่อยฤทธิ์เมื่อไหร่ดวงอาทิตย์พรวดขึ้นมาตรงศีรษะเลยเพราะนี่มันได้เวลาเที่ยงวันแล้ว <laughs> นั่นแหละ ก็ให้ฤาษีท่านนี้เนี่ย ดำลงไปในน้ำโผล่ที่อื่น อย่าโผล่ตรงนี้ นะแสงอาทิตย์ต้องก้อนดินเหนียวก้อนนี้ก็จะแตกกระจายกระจายแทนก็จะหาย พระราชารับสั่งให้ทำตามนั้นเลย ฤาษีท่านที่สองไม่ยอมจับ เอาทหารประกบสองข้างจับแขนไปแช่อยู่ในน้ำโกยดินเหนียวมาพอกหัวไว้ พอฤาษีท่านที่หนึ่งปล่อยฤทธิ์พวตะวันพวดตรงเป๊ะเลยตรงศีรษะพอดีเลย แสงแดดร้อนจ้าท่านั้นกด ฤาษีท่านที่สองดำน้ำโผล่ขึ้นที่อื่นก้อนดินก้อนนั้นก็แตกกระจายออกมา แทนแล้วก็หาย อ่าสรุปจบแล้ว <laughs> ชฎาในเรื่องนั้นท่านใช้คำว่าชติโลนี่แหละ นะชฎิลคำนี้แหละ ชฎิลผู้มีชฎานี่แหละเวลาจะหมดแล้วโอ้ยเดี๋ยวต่อให้จบสักหน่อยก่อนอีกแป๊บเดียวก็จบแล้วต่อไปนะ เกสาอัสสะอถีติเกสะโวลงวะปัจจัยเกสะ แปลว่าผม เกสาผมทั้งหลายอัสสะของเขาอัฐิมีอยู่ ผมของเขามีอยู่อิติเพราะฉะนั้นเกสโวชื่อว่าผู้มีผมคำว่าผู้มีผมทุกคนมีแต่ถ้าพูดถึงว่าผู้มีผมนั่นคือผู้มีผมดก เหมือนพระพุทธเจ้าบอกว่าผู้มีจักษุใช่ไหมนั่นคือมีดวงตาเห็นธรรมไม่ใช่มีดวงตาให้เฉยอันนี้ก็เหมือนกันผู้มีผมคือผมดกด้วยแล้วก็ดำด้วยทั้งสองอย่างโยมไม่ได้ ยังไม่ดกแล้วก็ยังงอกอีก <laughs> เกสโว ต่อไปวาจาอัสสะถีติวาจาโล ลงอาละปัจจัย วาจาก็แปลว่าคำพูดหรือวาจาอัสสะของเขาอธิมีอยู่ วาจาโลชื่อว่าผู้มีคำพูดในที่นี้หมายถึงผู้พูดเพราะผู้มีวาจาไพเราะ พูดเพราะพูดยังไง พูดเพราะ โยมเกียรติพล พูดเพราะนี่พูดว่ายังไง ตอนนี้ไม่เพราะแล้วสมัยเป็นหนุ่มนู่นถึงจะพูดเพราะ ต่อไปตะโปอัสสะอถีติตะปัสสี ตะโปก็แปลว่าตะบะหมายถึงความเพียรเผากิเลส ตะปะเนี่ย ตะบะตะปะนี่แปลตรงตรงตัวนี่แปลว่า ร้อน แปลว่าให้ร้อนตบะเนี่ยดังนั้นใครมีตบะคือเป็นผู้มีกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งทำให้ร้อนหมายถึงทำให้กิเลสที่มันร้อนยากนะให้มันร้อนซะก่อน ถึงจะดัดมันได้ เหมือนจะดัดของแข็งก็เอามาลนไฟซะก่อนอย่างนั้น ดังนั้นคำว่าตปัสสีจึงแปลว่าผู้มีตบะ คือผู้มีความเพียรเผากิเลส ต่อไปทันโดอัสสะอถีติทันดิโกงหรือทันดี ทันดิโกลงอีกะปัจจัยทันดีลงอีปัจจัยซึ่งทันดีคำนี้เราเคยไปแจกสัทธปทมาลาอีการันปุงลิงมาแล้วแปลว่าผู้มีไม้เท้า ทันโดไม้เท้าอัสสะของเขาอัฐิมีอยู่ ทันดิโกทันดีชื่อว่าทันดิโกหรือทันดี ถ้าทันดิโกเนี่ยแจกตามปุริสะ ถ้าทันดีแจกเหมือนทันดีนั่นแหละอีการันอาการันกับอีการันผู้มีไม้เท้า ต่อไปมะทุอัสสะอถีติมะทุโร มะทุแปลว่าน้ำผึ้งแปลว่าน้ำตาลแปลว่าของหวาน ถ้าเป็นผลไม้มะทุตัวนี้แปลว่ามะสาง มะทุแปลง่ายๆรวมกันแล้วแปลว่ารสหวาน อะไรก็ตามมีรสหวานเรียกมะทุหมด รสหวานเช่นมะทุระวาจา คำพูดอ่อนหวาน มะทุน้ำผึ้งอัสสะของเขา อัฐิมีอยู่มะทุโรชื่อว่ามะทุระผู้มีน้ำผึ้ง ผู้มีของหวาน ธรรมทุระวาจาก็แปลว่าผู้มีวาจาหวานดุจน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเดือนห้า ถ้าน้ำผึ้งเดือนหกในเดือนนี้น้ำผึ้งขมละ ทำไมรู้ไหม ถ้าแถวบ้านอาตมานะ ฝนตกมาดอกกรอยรู้จักกรอยไหม กรอยที่เขามาทำกรอยข้าวเหนียวอะ กรอยมันจะงอกเป็นเถาเลื้อยออกมาแล้วก็จะออกดอกกรอยเนี่ยออกใบไม่กี่ใบออกดอกเลย ถ้าดอกกรอยบานเมื่อไหร่ผึ้งมันจะมาตอมเกสรดอกกรอยเนี่ย เพราะเกสรดอกกรอยเนี่ยจะมีรสที่ขม ดังนั้นพอเข้าเดือนหกเนี่ยดอกกรอยบานน้ำผึ้งก็จะขม ถ้าดอกอื่นไม่ขมถ้าดอกกรอยบานน้ำผึ้งขม
ผึ้งเขาไม่รู้
ก็รู้เพราะโดยธรรมชาติผึ้งมันก็เอาเกสรน่ะทุกอย่างอ่ะจะขมจะหวานอะไรเอาหมด
แล้วก็ อ๋อเหรอ
เพราะว่าเกสรดอกกรอยนั้นจะมีสีเหลืองอ่า โดยเฉพาะไปสังเกตดูว่า ในในในรังผึ้งถ้าคนไม่ไม่สังเกตก็จะไม่เห็นนะในรวงผึ้งเนี่ยส่วนที่มันเป็นหัว นูนๆที่มันมีน้ำหวานมากๆเนี่ยมันจะมีมุมมุมหนึ่งเขาเรียกว่าง้วน ขี้ผึ้งอ่ะ มันจะออกสีเหลืองเป็นก้อนลองกินดูนะนะ จะขม นั่นแหละ ที่มันเอาไปผสมทำไมยังต้องมีรสขมด้วยรู้ไหมทุกรังผึ้งต้องมีรสขมนี่อยู่ด้วย หวานอย่างเดียวไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะรสขมเนี่ยสามารถรักษาน้ำผึ้งให้คงทน ถ้ารังผึ้งไหนไม่มีง้วนเหลืองๆนะรังผึ้งนั้นจะออกรสเปรี้ยว จะออกรสเปรี้ยว รังผึ้งไหนมีง้วนเหลืองๆขมๆเนี่ยถึงจะมีรสหวานจริง นั้นในช่วงเดือนหกดอกกลอยบานเนี่ยไอ้ไอ้ง้วนเหลืองๆเนี่ยมันจะมีจำนวนมากขึ้น มันไม่เหมือนไม่เหมือนหน้าฤดูเมษา คุโนอัสสะอัตถีติคุณวา คุโนแปลว่าคุณทับศัพท์เนี่ยนะแปลว่าคุณ อัสสะของเขาอัตถิมีอยู่คุณวาชื่อว่าคุณวาผู้มีคุณอันนี้ลงวันตุณตุกับสิเป็นอาเราเคยทำมาแล้ว อยู่หน้าไหน คุณวาอยู่หน้าไหนเปิดไปดู เปิดดูไปเห็นให้เห็นกับตา ใน วันตุปัจจัยศัพท์ที่ลงท้ายด้วยหน้าตุเดี๋ยวนะดูก่อน หน้าสี่สิบเจ็ด วงเล็บสี่ข้างล่างอ่ะปุงลิงอุกลางรันคุณวันตุสัทธปทมาลาเห็นไหมถ้าลงสี่ปฐมาจะเป็นคุณวานั่นคือวันตุปัจจัย คือตัดทิศตัวนี้แหละ คุณวาผู้มีคุณ กลับมาที่ตัดทิศเคยทำมาแล้ว ต่อไปสติอัสสะอัตถีติสติมา สติมาลงมันตุปัจจัยณตุกับสีเป็นอาเหมือนกัน สติสติอัสสะของเขาอัตถิมีอยู่ สติมาชื่อว่าสติมาผู้มีสติถ้าศัพท์เดิมคือสติมันตุผู้มีสติ อุทาหรณ์สุดท้ายลงณปัจจัยศรัทธาอัสสะอัตถีติสัทโธ ศรัทธาก็แปลว่าศรัทธาอัสสะของเขาอัตถิมีอยู่อิติเพราะฉะนั้นสัทโธผู้มีศรัทธา ผู้ชายนะสัทโธถ้าผู้หญิงก็ศรัทธานั่นแหละนปุงสกลิงก็สัทธัง ตระกูลผู้มีศรัทธา ผู้มีศรัทธาชื่อว่าสัทธะ ลงณปัจจัยณตัวนี้ ถูกลบเหลือแต่อะแล้วก็สะมีพยัญชนะสังโยคอยู่หลังจึงไม่วุฒิเป็นอา ถ้าไม่มีสังโยคอยู่หลังนะวุฒิสะเป็นสาเลย บังเอิญมีสังโยคอยู่หลังจึงไม่วุฒิ จบอัสสัตถิตัทธิต